พ่อลูกเล่งหงจัดทริปเที่ยวจีน ฉงชิ่ง ต้าจู อูหลง เฉิงตู 6 วัน 5 คืน ชมความงามของมรดกโลก พระพุทธรูปแกะสลักหินต้าจู สัมผัสบรรยากาศอุทยานหลุมฟ้าสะพานสวรรค์ เที่ยวอุทยานเขานางฟ้า ตื่นตาไปกับเครื่องเล่นบูหลงไฟเออร์คิส ตะลุยแหล่งช้อปปิ้งของหยาต้ง นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูง อิ่มอร่อยกับสุกี้หมาล่า เรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเรา พ่อลูกเล่งหง กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้ครับ เฮียซ้งจะพาไปเช็คอิน ที่เมืองโบราณกวนตู้ครับ เมืองที่มีบรรยากาศแบบโบราณโบราณเลยนะครับ สะท้อนให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจีนในคุนหมิงสมัยก่อน บอกเลยครับว่าบรรยากาศคลาสสิกสุดๆ วันนี้ครับกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์กับเฮียซ้งเล่งหงครับ จะพาท่านผู้ชมครับมาท่องเที่ยวที่เมืองคุนหมิงครับ วันนี้ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ อยู่ที่เมืองโบราณกวนตู้นะครับ เมืองโบราณแห่งนี้ถ้าหากว่ามาถึงคุนหมิง บอกว่าจะไปเที่ยวเมืองโบราณ มีที่นี่ที่เดียวแน่นอนครับ ที่สำคัญมากกว่านั้นครับ เวลาเรามาเที่ยวที่นี่จะมีของขายมากมาย มีบ้านเรือนสวยงามเหมือนกับที่เราไปเที่ยวเมืองโบราณทั่ว ๆ ไปนะครับ ที่สำคัญครับด้านในนี้ครับมีเจดีย์อยู่องค์หนึ่งชื่อว่าเจดีย์จินการถานะครับ สร้างขึ้นมา 300 กว่าปีแล้วนะครับ ในราชวงศ์ชิง วันนี้เราจะพาเที่ยวให้ทั่วกับหมู่บ้านเมืองโบราณแห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับเมืองคุนหมิงนี่นะเป็นเมืองที่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะมาเรียนหนังสือหรืออยากจะมาอยู่นะ น่ามานะเพราะว่าอากาศดีมากเลย อย่างวันนี้เรามาอยู่นี่ประมาณสัก 18ถึง19 องศา แต่เขาบอกว่าเมืองคุนหมิงเนี่ยนะครับเป็นเมืองแห่งดอกไม้ และของฝากอย่างหนึ่งครับของคุนหมิง นั่นก็คือแน่นอนถ้าเป็นของที่มาจากดอกไม้ครับ วันนี้ครับผมจะบอกท่านผู้ชมครับนี่ครับ เป็นขนมเปี๊ยะ ดอกกุหลาบครับ เปิดมานี่นะครับ นี่ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวชิมให้ดู แยมกุหลาบ เผื่อใครมาคุนหมิงครับ อยากซื้อของฝากไปให้คนรักที่บ้าน ซื้อไปเลยครับ ขนมเปี๊ยะ กุหลาบครับ ท่านผู้ชมครับเดินเข้ามาสักระยะหนึ่งนะครับ เราจะเจอศาลเจ้าครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้เป็นศาลเจ้าที่ผมว่าอายุอานามก็ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับใครที่ทำมาหากินอยู่แถวๆนี้ ทุกคนน่าจะไปกราบสักการะศาลเจ้าที่แห่งนี้ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งที่แลนด์มาร์คที่จีนเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยอย่างเมืองโบราณแห่งนี้ ก็เป็นเมืองที่สร้างขึ้นมาใหม่นะ แล้วก็ดึงเอานักท่องเที่ยวหรือแม้แต่คนของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นถนนคนเดินที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนจีนด้วยกันเองนะครับ เดี๋ยวเราเดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงครับ ไปดูว่าเจดีย์ที่เขาบอกว่าสร้างมา 350 กว่าปี จะสวยงามขนาดไหนครับ